มาแล้ว Teddy House Pop Up Event สุดพิเศษในเดือนแห่งความรักที่ไอคอนสยาม ใครมาอย่าลืมแวะชั้น M เช็คอินถ่ายรูปกับ display จาก Teddy House กันก่อน น้องๆ คือน่ารักหวานแหววโรแมนติกกันมาก น่ารักแบบนี้ได้รูปไปเยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมขึ้นมาชมสินค้าน่ารักน่ารักที่ชั้น สอง หน้า เอช แอนด์ เอ็ม กัน ต้อนรับเดือนแห่งความรักกับ Forever Sweetheart Collection เติมเต็มทุกโมเมนต์แห่งความรักกับของใหม่ที่เห็นแล้วต้องใจละลาย สามารถ mix and match กันได้แบบไม่ซ้ำ จะตกแต่งด้วย accessory อย่างกล้องถ่ายรูปกับรองเท้า ให้เป็นลุคเก๋ฉีกขึ้นไปอีก Aroma Teddy Diffuser ตุ๊กตาแห่งความรักและความหอม ให้เหมือนมีความรักโอบล้อมเราอยู่ตลอดเวลา มีให้เลือกถึง ห้า กลิ่นสุดแสนโรแมนติก ทั้ง Love Magic Sky Velvet Charming Spell Peace My Mind หรือ Breath Me Luck กลิ่นหอมหวานชวนหลงใหล เหมาะมากที่จะเป็นของขวัญสำหรับวาเลนไทน์นี้ เพิ่มความพิเศษไปอีก ด้วยบริการปักชื่อ เริ่มต้นอักษรแรกเพียง ห้าสิบ บาท พิเศษสำหรับคอลเลกชันนี้ รับไอคอนหัวใจฟรี มูลค่า หนึ่งร้อย บาท ใครได้ไปรับรองประทับใจแน่นอน และใครที่ชอบความ Limited Edition ห้ามพลาดน้องหมีรุ่นพิเศษจาก Teddy House ผลิตจากผ้าขนพิเศษ ออกแบบและตกแต่งด้วยเทคนิคพิเศษ วัสดุคุณภาพสูง ดีไซน์สุดพิเศษ เป็นงานแฮนด์เมดที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความพิถีพิถัน ขอบอกว่ามีจำนวนจำกัดแล้วหมดเลย แฟนพันธุ์แท้ของ Teddy House ห้ามพลาด และโปรโมชั่นสุดพิเศษช็อปสินค้าครบ หนึ่งพัน บาท รับฟรีไปเลย Sweetie Charm มาช็อปเติมความหวาน หรือจูงมือคุณแฟนมาเลือกกัน
งานมีจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใครเห็นโพสต์นี้แท็กคนที่อยากให้ไปด้วยกัน แล้วพบกันที่ไอคอนสยามนะคะ